เรื่องของการหลอกลวงเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ1ใน 5 top 5 เลยนะครับที่โดนหลอกที่สุดก็คือเรื่องของความรักนะครับเป็นรักลวง เพราะฉะนั้นทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลครับก็มีการออกเตือนประชาชนช่วงวันวาเลนไทน์ให้ระวังเรื่องของสแกมเมอร์นะครับเป็น romance scam ครับมิจฉาชีพจะใช้ AI ที่สร้างตัวตนปลอม เพื่อหลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเงิน ย้ำนะครับเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยให้เพิ่มความระมัดระวัง พร้อมกับมีการจัดกำลังดูแลพื้นที่เสี่ยงทั่วประเทศ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับออกมาบอกว่าในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันนี้แหละครับซึ่งประชาชนนิยมแสดงออกถึงความรักอยู่แล้วนะครับรัฐบาลก็มีความห่วงใยและขอแจ้งเตือนภัยนะครับรักปลอมหรือเรียกว่า romance scam ที่มีมิจฉาชีพเนี่ยใช้เทคโนโลยี AI ครับสร้างตัวตนปลอมในโลกออนไลน์ขึ้นมาแล้วก็หลอกให้เหยื่อเนี่ยหลงรัก จะใช้เวลาค่อนข้างนานแบบคือตายใจนะฮะแล้วก็ให้โอนเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่รู้สึกเหงาหรือขาดการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบก็อาจจะ ตกเป็นผู้เสียหายได้ทั้งนี้นะครับขอให้ประชาชนเนี่ยสังเกตพฤติกรรมเสี่ยงอย่างเช่นโปรไฟล์เนี่ยโอ้โหดีเกินจริงแล้วก็ไม่ยอมให้เจอตัวเลยนะครับบอกติดธุระ ช่วงนี้เปิดกล้องไม่ได้หรือเริ่มขอเงินด้วยเหตุผลต่างๆให้หยุดติดต่อทันทีนะครับแล้วก็ต้องไม่หลงเชื่อคำบอกรักผ่านหน้าจอด้วย พร้อมกันนี้ครับได้มีการกำชับผู้ปกครองคุณพ่อแม่นะครับให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดระวังการถูกหลอกลวงการคุกคามทางเพศหรือภัยออนไลน์ โดยสามารถแจ้งเหตุได้นะครับที่สายด่วน 191 หรือกดไปที่ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็แจ้งความออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะครับ รัฐบาลยังสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดตรวจตาพื้นที่เสี่ยงเช่นสถานบันเทิงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมและคุ้มครองเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิดในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ด้วยครับ